Have a great time in Thailand.
ที่เรามาพักที่นี่ก็คือตั้งใจจะมากินบุฟเฟ่ต์อันนี้สวยมาก ดูวิวข้างหลัง อลังการ สองคนนี้ใครพร้อมจะไปเมืองไทยยกมือขึ้น
Liam! Liam! Luna!
โอเค let's go. โอเค สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะไปเมืองไทย ตอนนี้เช็คอินที่ชิคาโกนะคะ เราจะนั่ง flight จากชิคาโกไปลงที่เกาหลี 14 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็จากเกาหลีไปที่สุวรรณภูมิอีก 6 ชั่วโมงค่ะ
Be safe, all right?
Alright, say bye to daddy.
Bye, Dad.
Miss you guys.
<laughs> Okay.
Have a great time in Thailand.
Yeah.
Bye. I
<laughs>
Bye.
miss you already.
We see you in a month.
Be safe.
I miss you.
Enjoy your free time.
<laughs> Yeah.
It looks like you can do a bunch of stuff.
Alright. Let's go, guys.
All right. Bye-bye.
อย่าร้องไห้นะลูก
Oh, love you. Be safe. All right.
Bye, Daddy.
I love you. Be safe.
จะได้ไปไหมเนี่ย
All right.
<laughs> Drive safe home, honey.
Thanks.
Let's see you. Bye bye.
Bye-bye.
Bye, Daddy.
Bye-bye.
I miss you already.
Okay, bye. Check in ลูก <laughs>
Why is there so much of them?
ตอนนี้เราก็มาถึงที่เกาหลีแล้วนะคะ ไปเปลี่ยนเครื่องแล้วก็อีก 6 ชั่วโมงถึงจะถึงกรุงเทพเนาะ เด็กๆมาเร็ว
손님 여러분, 우리 비행
ถึงแล้วเนี่ย Welcome to Thailand
Oh, check out that.
อ่าฮะ
It's almost the end.
เย้ ถึงโรงแรมแล้วเรียบแล้วนะ
Yeah! It's so soft.
โอเคเช็คอินเรียบร้อยนะคะ พวกเราพักที่ใบหยกสกายนะคะ พอดีว่าจะมากินบุฟเฟ่ต์ค่ะทุกคนจองแพ็กเกจไว้ นี่ อันนี้คือห้องนะคะเนี่ย ห้องกว้างด้วยนะคะเนี่ย นี่ บรรยากาศด้านนอกคือดีนะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะคะทุกคน ก็เลยเห็นวิวไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปทานบุฟเฟ่อร่อยๆกัน โอเค ตอนนี้ก็ทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเดินดูรอบๆโรงแรมค่ะทุกคนว่าแต่ละชั้นเขามีอะไรให้พวกเราบ้าง พวกเราจองมาเป็นแพ็กเกจนะคะ รวมอาหารเช้ารวมดินเนอร์ มีมินิกอล์ฟ ที่สำคัญอยากมาดูชั้นนี้ว่ามันมีทุเรียนไหม ก็เป็นหุยทุเรียนยังมีอยู่เปล่าเห็นป้าย แต่เขาน่าจะยังไม่เปิดนะ มาดูก่อน โอเค เดี๋ยว
And a mini golf?
yes เราจะพาเด็กๆมาเล่นมินิกอล์ฟก่อนนะ
Mini golf course. Oh. Oh.
เย
It's in!
้
I like that we have flag.
เย้ โอเคค่ะทุกคนได้เวลากินบุฟเฟ่แล้วที่เรามาพักที่นี่ก็คือตั้งใจจะมากินบุฟเฟ่เลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูลายบุฟเฟ่อันนี้ก็จะเป็นพวกซีฟู้ดเนาะลูกค้าเยอะมาก พี่ลูน่าหายไปไหนแล้วตอนนี้ซีฟู้ดพิซซ่าก็มีนะเลี่ยม กินไหมพิซซ่า หาลูน่าก่อน นี่พิซซ่าฮาวายเอียน นี่เราจะกินอีกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกชาบูหอยแล้วนี่มีอะไรอีกอ่ะ อาหารไทยสวัสดีค่ะอู้ปลาใหญ่มากข้าวไก่ลูน่าหายไปไหนอ่ะ ไม่รู้ ก็มี2รอบนะคะ รอบ5 โมงกับรอบทุ่มหนึ่งเราเอาเป็นรอบ5 โมงนะคะ ที่จริงเราไม่ได้เลือกหรอก เพราะว่าเราจองมาเป็นแพ็กเกจเขา fix ให้เลยว่าเรามาทาน5 โมงเย็นนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบซูชิเรียกมีซูชิด้วยนะลูกเราไหม โอเคไปนี่ไงลูน่าอยู่นี่เจอแล้ว โอเคปะเดินคนเยอะมาก ไม่รู้จะกินอะไรก็เอาเข้าจริงๆอ่ะ แล้วมีนี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกชาบู เขาบอกว่าอร่อยมาก และนี่คือวิวสวยมากโอ้ยคนเข้มข้นอ้าวขโมย ดูขโมยกินปลาดิบแม่หมดแล้ว แล้วก็อันนี้กุ้งแม่น้ำเผา ดู กุ้งย่างมันเยิ้ม โห เอาจริงนะคนอาหารละลานตามากแต่ว่าไม่ค่อยกล้ากินเยอะเท่าไหร่กลัวท้องเสีย เพราะว่าเรามาใหม่เนาะเราก็ต้องปรับตัวเข้ากับแบคทีเรียเจ้าถิ่นก่อนนะคะ กินนี้ก่อนนะ มากเลย อันนี้หอยนางรมนะคะย่าง นี่นะเป็นชุดไว้อยากกินก็หยิบเลย อันนี้มีสมาชิกเพิ่มมาอีก2น้องบัสกับน้องแมมสวัสดีค่ะ นี่ มาส่งลิงนี่มากินของหวานละ ดู รู้จักกินด้วยนะเรียกเอาอะไรนะลูกลอช่องเฉาก๊วยสลิมมันนั้นน่ะดูหน้านะคะ ลูกจากเหรอ อุ้ยอันนี้อร่อยลูกสีชมพูน่ะมันกรอบๆ โอเค ขอชามหนึ่งค่ะเป็นเนื้อ
รับเฉพาะเนื้อครับ
อร่อยมากนี่เชฟมาเองเลยขอบคุณมากค่ะ อุ้ยน้ำซุปเข้มข้น
เพิ่มเนื้อให้คุณลูกค้าอีกหน่อยคุณ
ชามที่3ของวัน
เพิ่มเนื้อให้คุณลูกค้า
เมื่อเช้าก็ไปกินแล้วตอนเช้าค่ะ
เนื้อเราใช้เป็นวากิว chuck roll ครับเป็นส่วนของไหล่
โอ้โห โอ้
ส่วนช่วงหน้าไหล่ส่วนท้องครับ
นิ่ม มันนิ่มอร่อยมากเลยค่ะ
เป็น chuck roll ออสเตรเลียครับ
ว้าว ดี แซ่บ
เราจะใช้ราดเลยแล้วมันจะค่อยๆสุก
ๆอุ้ยดูค่ะวางตรงไหนดี <laughs> ขอบคุณ โอ้โหเชฟบริการดีมากสุดยอดเลย
ครับผม ด้วยความยินดีครับเดี๋ยวผมถือไปส่งครับ
ขอบคุณมากค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวถือไปส่งอีก
<laughs> ครับด้วยความยินดีครับคุณลูกค้าครับ
โอเคขอบคุณค่ะ โอ้โห
รีวิวชั้น78ให้หน่อยนะครับ
ได้ค่ะ โอ้โหเชฟเสิร์ฟถึงที่
ยินดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหขนมไทยกินเลย
Eh?
เอาใส่
T.
มันออกไหมนะ เอา
Limit.
มัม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  กัดเคี้ยวเป็นไงอร่อยไหมครับ หนูชอบไหม อันนี้ลูกชุบอีกอัน นึง
Here you go.
เห็นไหมเขาทำมันน่ารักนะเขาจะทำเป็นรูปผลไม้เนี่ยเห็นไหม อันนี้น่า รัก
Do you eat them?
ไม่เราก็กินแค่อันข้างล่างไงลูก
Wait, can I eat that one more?
อ่ะให้รู้นะเอา ลองดูสิอย่ากินใบมันนะกินแค่ไอ้ลูกข้างล่างอ่ะลูก กัด กินดีๆสิ อร่อยไหม
One.
ขนมลูกชุบ มันคือถั่วกวนอ่ะ เป็นไง นี่ <laughs> ลูกพ่อ เป็นไงขนม ลอดช่องเลี่ยมอร่อยไหม
Uh-huh.
ไอ้นี่นี่กินใหญ่เลยชอบ
ลอดช่องวะ
ลอดช่องอร่อย ลูน่านี่หนูชอบไหมลูกของหนูอ่ะหนูเอาอะไรมาบ้างนะมีลูกจาก ไอ้สีชมพูที่มันมีแห้วอยู่ข้างในเขาเรียกอะไรนะ ทับทิมกรอบ
อันนี้ด้วย
อันนั้นอะไรเนาะทีนี้แม่ลืมชื่อมันแต่อร่อยใช่ไหม
อันนี้เที่ยว
ให้เด็กๆอยู่เรียมนั่งนอน
Enjoy enjoy
เดี๋ยวพูดไทยได้ค่ะมีมายากลนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย มายังไงอ่ะ เฮ้ย
บีบบีบ บีบไว้บีบ
บีบลูก
เปิด
squeeze
open เปิด
โอ้
เอาแบมือเอาสองคนบีบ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 ไม่แบมือ บีบ บีบไว้นะ
เอาไว้
บีบ
เอาบีบเอา
เปิด
เปิดที่นี่
โอ้โห หนึ่งลูกแล้วยายา
โอ้เดี๋ยว
โอ้โห สองแล้วยา
มีอะไรอีก
โอ้ย โอเคครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ ตอนนี้พวกเราก็กินบุฟเฟ่เสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็จะขึ้นมาชมวิวชั้น ไปชั้น 84 ป่ะ มา แม่มา ดูหน้าตามไป อ๋อ ถึงแล้ว นี่เราแค่ยืนตรงนี้แหละมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ360 องศาลูก มันอยู่ข้างบนชั้น 84 นะเนี่ย ว้าว วิวสวยมาก
You want to switch? Mine's easier.
สวยมากดูวิวข้างหลัง อลังการ ดาวล้านดวงมาก กระเป๋าเหรอ โอเค ตอนนี้ก็มาเดินเล่นที่แพลทินัมนะคะ
We're gonna go to
ลานจอดรถไม่ไป ให้พี่รู้น่าเลือกของก่อน โอ้
Caramel sauce.
คาราเมลใส่
จ้ะเดี๋ยวราดให้ข้างบนนะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเขาราดให้ข้างบนหนู โอ้โหอันใหญ่มาก ขอบคุณค่ะ อ่ะ โอ้โหมาแม่ถือให้ เอากิน กิน เอา กัดเลย <laughs> เสร็จแล้วเรียม เอ๊ะจับสองมือลูกสองมือ ร้อนนะลูกนะ ขอบคุณค่ะ โอเคป่ะ ร้อนนะคะ
Did you pay?
ของเลี่ยมไง เอ๊ะ
แม่เพย์ไหม
เลี่ยมกินเลย กัดเลย กัดขอบคอป่ะลูกเออ เนี่ย ไป เดี๋ยวพาเด็กๆไปนั่งรถไฟฟ้าเล่นค่ะ เด็กๆอยากนั่งรถไฟฟ้านะ โอเค นี่ไงไปนั่ง แต่ตอนนี้เรามาโผล่ที่ห้วยขวางค่ะ กลับถิ่นเดิม กะว่าจะมาตลาดห้วยขวางทุกคน จะมาหากินทุเรียน <laughs> ตลาดห้วยขวางต้องเป็นตอนกลางคืนนะ นี่ทุกคนนึกถึงบรรยากาศเก่าๆ อุ้ยรถแดงรถแดง สมัยเรียนราม นั่งจากห้วยขวางไปรามคำแหง นี่ โอ้ยเจอไอศครีมรถเข็นพอดีลูกฉันอะ ไปดูซิ หนูจะเอาไอศครีมไหมลูก
ไอศครีมไอศครีม
มีอะไร
มีเยอะแยะเลยลูก
มีอะไรคะ หนูเลือกเอาอะไรคะ
อ้าวนี่เขาลูก ได้
เอาอันนี้เหรอ
เอาเมียเดียวกัน
โอเค
ตัว
ไหม
ลูน่าเอาอันไหนลูก
นี้อ่ะตัวนี้
อันนี้ไม่มีลูกมีนี่มีนี่
ตัวอย่างนี้เหรอ
มานี่มานี่มานี่
โอเค
น่ารักลูกสาวก็น่ารักด้วย
ค่ะ อ่ะไอศครีมอร่อยไหมคะลูก
อร่อยน่ารัก
ขอบคุณครับเร็ว ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะเร็ว
นี่มีขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ เจ้า
ขอบคุณหลายๆอุ้ยน่ารักจังเลย
ไป เจอแล้ว กินด้วยปะ กินด้วยไหม
เออ ก็ซื้อเท่าที่แกจะกินนั่นแหละ
อะไรลูก
ลูกกินหรือเปล่า
ไม่น่าจะกิน จะกินคนเดียว
ไม่วอ
อันนี้ทุเรียนใต้เหรอคะเห็นบอกว่าทุเรียนใต้เนาะ
ใช่จ้า
กลิ่นหอมมาก นี่ อุ้ยเม็ดเล็กมากแก เห็นไหม
เม็ดลีบอะ
เดี๋ยวคำแรก
เป็นไง
อูมามิ
อร่อยไหนบอกไม่หวานนี่หวานมากเลยนะ
เออหวาน
สีมันไม่น่าหวานเนาะแต่แบบหวานใช่ไหม สีมันออกแบบเหลืองซีดๆอะ
ดูหน้าไม่กินเหรอ
บีบจมูกหนีหมดแล้วสู่ลูก <laughs> ไปคนละทาง แม่กินตุ้ยเลย
อุ๊ยอร่อย โอเคกลับมาถึงห้องพักแล้วค่ะ ก็เป็นคืนสุดท้ายที่กรุงเทพเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะบินกลับบ้านนะคะ ที่บึงกาฬเราจะบินจากกรุงเทพสุวรรณภูมิไปลงที่อุดรธานีนะคะ แล้วก็น้าหลังกับคุณยายจะมารับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ